อะไรวะเนี่ยคนนอกเหรอเธอจะทำให้เราตายกันหมด
หน่อยแอนตอน เขาช่วยลีโอนาร์โดกับเอเลนา
เราอยู่กันเองก็ดีอยู่แล้ว
เชิญอีธานนั่งก่อน
เหลือกันแค่นี้เหรอจากทั้งหมู่บ้านคุณเนี่ยนะ
เหลือกันแค่นี้เหรอเหลือกันแค่นี้เหรอ ไม่มีใครเหลือแล้ว มีแต่คน ไร้ประโยชน์ แล้วก็นางโง่ที่เอาแต่คร่ำครวญแล้วก็แก แกพาตะแกโชคเลือดกับคนนอกเข้ามาในนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วหวังว่าจะปลอดภัยงั้นน่ะ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยหรอก ไอ้พวกน่าสมเพชด้านนอกนั่นก็ถูกฆ่าตายหมดแล้ว แล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะตายหากันหมด เหมือนกับผัวของเธอไง เลิกคร่ำครวญสักทีรสนา
พอได้แล้ว บ้านนี้ปกป้องครอบครัวฉันมาหลายชั่วอายุคนแล้วจะเป็นใครเราก็ต้อนรับทุกคนและทุกคนจะปลอดภัยในนี้
เอาไงก็เอา
ใครก็ได้บอกผมทีว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่
เราก็ไม่รู้ เราเคยเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบและจู่ๆปีศาจก็โผล่มาโจมตีเรา และพวกมัน พวกมันมากันไม่หยุด
เดี๋ยวสิลุยซา สามีคุณอยู่ไหน หรือว่าพวกมัน
ไม่ ไม่นะเขาอยู่ข้างนอก ที่ไหนสักแห่ง เขาเขาไปหาคนมาช่วย ใช่ใช่นั่นแหละต้องเป็นแบบนั้นเขาไปขอความช่วยเหลือ
เรามาภาวนา เพื่อเขา และเราทุกคน
ความคิดดี มาเถอะ มา จับ
บทสวดนั่นผมเคยได้ยินมาก่อน มีหญิงแก่คนหนึ่งแถวสุสาน
ยายแก่นั่นน่ะเหรอ <laughs> นางนั่นมันเป็นนางโง่สติฟันเฟือนนะ
เธอตั้งใจอุทิศตนด้วยความภักดีนะ ฉันหวังว่าเธอจะได้รับการปกป้องเช่นเดียวกับเรา
<laughs>
เลโอนาร์โดเกิดอะไรขึ้นคุณโอเคไหม
เอเลน่าอย่าถอยไป คุณจะฆ่าเรา รีบหนีเรา เอเลน่า
ปล่อยไง พระเจ้าช่วย หนูขอโทษนะพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไม่ใช่พ่อคุณแล้วนะคุณทำถูกแล้ว เอเลน่าเอเลน่าไม่นะ คุณทำอะไรไม่ได้แล้ว ที่นี่กำลังจะถล่ม
ไม่ ไม่
คุณช่วยเขาไม่ได้ เขาจากไปแล้ว
อย่าไปยุ่งกับฉัน
ไม่ เราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกัน รีบออก นั่นไงนั่นทางออกของเรา
ขอบคุณพระเจ้า แต่แล้วยังไงต่อสัตว์ประหลาดยังอยู่เต็มหมู่บ้าน เราสู้พวกมันไม่ได้พวกมันมีเยอะเกินไป
เฮ้ย เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิ เราจะหาที่ปลอดภัยให้คุณจนกว่าผมจะเจอลูกสาว ผมสังหรณ์ว่าเธอจะอยู่ในปราสาทนั่น
ไม่นะ ที่นั่นมีแต่เลือดและความตาย และฉันก็ไม่อยากอยู่คนเดียวตอนที่คุณ พ่อคะ
เอเลน่าไม่เขาไม่ใช่พ่อคุณไม่ใช่แล้ว
เขาเรียกชื่อฉันพ่อคะ
เดี๋ยวมันอันตราย อยู่ตรงนั้นนะ เร็วเข้าส่งมือมา
อีธานไป ไปช่วยลูกสาวคุณ
เอเลน่าอย่ายอมแพ้นะ ส่งมือมาให้ผม โถ่เว้ย ทำไมทุกคนต้องมาตายต่อหน้าฉันด้วย นี่มัน มันมากเกินไปแล้ว